ครับสวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็ มาถ่ายให้แม่ๆได้ดูนะครับ สงสัยเพื่อนจะมานะครับผม
ไม่รอกล้วยเลยกล้วยอยู่นี่
มาแล้วมาแล้ว
วิ่งหนีกล้วย
<laughs> เพื่อนรักมาหากันอีกแล้วนะครับผม เขามีอะไร
มีกล้วยของแม่ดาวนะคะ มาฝาก เจ๊สีด้วยนะคะแม่ๆแต่ขมืนวิ่งหนีกล้วย
โอ้ ยครับผม <laughs>
ขมืนวิ่งหนีกล้วยนะคะ
ขนาด มีของมีกล้วยหวานๆนะครับ เจ๊หมื่นยังวิ่งหนีนะครับไม่สนใจนะครับ
เลย
เจ๊ใส่สนใจแต่ศรีนวลอย่างเดียวนะครับผม เจ๊หมื่นเอากล้วยมาส่งศรีนวลนะครับผม ง่ายคิดถึงกันไหม โอ้โห นี่นะครับรถส่งกล้วยนะครับเจ๊หมื่นมาส่งกล้วยนะครับผม แต่เมื่อกี้คือไม่สนใจกล้วยนะฮะ <laughs> ไม่ได้สนใจกล้วยเลยนะครับผม
มาเลย
โอ้อันนี้กล้องนะครับ อาย
หันหน้ามานี่มันจะไม่ย้อนแสงหรอก มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ฝั่งนี้น่ะ
ดูระหว่างกล้วยกับเพื่อนนะครับจะเลือกอะไรนะครับผม <laughs> ส่วนศรีนวลนี้เลือกกล้วยอยู่แล้วนะครับผม
นี่
<laughs> ศรีนวลนี้เลือกกล้วยอยู่แล้ว
เจ๊หมื่นก็เอากล้วยตัวเองมาด้วยนะครับผม
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้เลือกกล้วยอยู่นะครับต้องเข้าใจนะครับช้างนะครับกับของกินเนาะ
กินก่อน
จ้าก่อนเร็วเสียง
ได้ก่อน
ขอบคุณแม่ดาวก่อนเร็ว เสียงดังเสียงก่อนเสียง จ้าก่อน
<laughs>
อ้าวเจ๊สีทำไมไม่มากินกล้วย
อ่ะพอเลยพอเลย
เจ๊สีไม่มา
เอาเจสีมาแล้วมาแล้ว เอาก็อยากกินกล้วยบ่
เอามาอยากกินกล้วยอะ
<laughs>
คนจะรักกันอยู่นะคะแม่
งอนอย่างเนาะเนาะ <laughs> งอนอย่างเนาะ
เจ๊หมื่นก็มาสนใจกล้วยได้แค่นี้กล้วยเนาะ
มาแล้ว
อันนี้มานี่กินกล้วยเร็วกินกล้วยเร็วโอ้โหเต็มเลยนะครับผม
กินกล้วยที่นวลนะครับผม
กล้วยของศรีนวลนะคะ5 ถุง
5 ถุงเอา
โอ้ครับผม
จัดการเลย แล้วแต่คนจะป้อนเลย
กล้วยของศรีนวลนะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่ดาว
ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแม่ดาวนะครับผมวัน
แม่ดาว
ที่เมตตาศรีนวลนะครับ
นี้นะครับ ได้มา
อ้าวข้ามือทำไมไม่กินกล้วยอ้าวข้ามือ
ผม
พนักงานส่งกล้วยนะครับผม
ของกล้วยก็ของตัวเองก็มาเหมือนกัน
ขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจนะครับผม
สงสัยรู้ว่าสงสัยของตัวเองกินหมดแล้ว
ตัวเองกินหมดแล้วนะครับให้พี่นวล
<laughs> กลัวเพื่อนไม่อิ่มนะครับ
ตอนนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมมาถึงก็ไม่ค่อยกินกล้วยไม่ค่อยกินอาหารนะครับขนาดกล้วยยัง ไม่สนนะ
<laughs> มาดูนะครับผม
ขนาดกล้วยยังไม่สนใจเพื่อนกว่ามากกว่านะครับ ก็วันนี้ครับผมมาส่งกล้วยขอบคุณแม่ดาวขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ร่ำรวยรุ่งเรืองตลอดปีและตลอดไปนะครับ ป้อนกินมันก่อนเลย นี่ครับกล้วย ก็เอาไว้ให้ดูไปบางป้อนให้ก็แล้วกันนะครับผม ขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจนะครับตอนนี้เพราะว่าเขายังไม่สนใจกันเขายังไม่สนใจกล้วยแต่เขาสนใจเพื่อนมากกว่านะครับ เขาขอให้เขาคุยกัน
<laughs> ดูเจหมื่นนะครับไม่ยอมกินกล้วยนะครับผม <laughs> มาถึงเพื่อน
แปลกมาก
<laughs> ห่วงเพื่อนมากกว่าห่วงของกินนะครับผมนานๆจะได้เจอกันนะครับผม ถ้าไม่มีกล้วยตอนนี้คือเขาจะทอดรักกันแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้ห่วง <laughs> ห่วงของกินด้วยห่วงเพื่อนด้วยนะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของช้างนะครับผม
เจ๊หมื่นเก็บไว้คืนเจ๊หมื่นก็กินกล้วยเนาะ
เห็นของหวานนี่คือ ยังไงล่ะเห็นของหวานนี้ไม่ได้นะครับเขาชอบนะครับของหวานด้วยหวานๆนี่ อารมณ์ความรักก็เลยอาจจะไม่ถึงกับเหมือนกับทุกวันนะฮะ <laughs> มีกล้วยล่ออยู่นะครับ แต่เจ๊หมื่นนี่ไม่ยอมกินเลย ห่วงเพื่อนนะครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากติดตามช่องแม่น้อยพังศรีนวลของเราด้วยนะครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอขอบคุณคุณแม่ดาวนะครับที่ส่ง
ไปไหน
กล้วยหวานๆนะครับ มาฝากให้มาส่งให้ศรีนวลนะครับทางช่องพังคำหมื่นนะครับผมเจ๊หมื่นก็มาส่งกล้วยถึงที่แล้วนะครับผม แล้วค่อยเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม